ตัวนี้เป็น Pinarello นะครับเป็นแบบคาร์บอนนะ
ครับ
เป็นแบบซ่อนสายนะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงสุดท้ายไป
มาดูว่า มา อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย คันนี้ลากมาแล้วนี่เฮ้ยคนละคันกันพี่เบน
อุ้ยมีหลายคันเลยเนาะ
เออ
อันนั้นยังไม่ได้สวีท
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เนียบกว่านะ
โอ้ย นี่สวยจังเลย
โหนี่ตัวอันนี้ยังแกถ้าดูแบบว่า
เออ
ของที่มาแบบ
มาแท้ๆนะเออนี่นะ
เขาเก็บดีอ่ะเก็บดีแบบมันจะดูแบบ งานมันจะละเอียดแล้วก็ พวกสายมันก็จะไม่เป็นสนิม
อืม
เวลาเข้าเกียร์มันจะได้แบบ smooth
สวยเลยนะ แล้วดูดิเฮ้ยงี้มันหายไปมันจะหาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
รอไม่ได้เลยนะ
ซื้อเนี่ยซื้อทั้งคัน ซื้อเนี่ย ซื้อนี้ใช่ไหม
เออ ต้องซื้อทั้งคัน
ต้องซื้อทั้งคันถึงจะได้นี้
อ๋อโอเคมาอันนี้เป็น
นี้เป็นวินเทจ
เออ ไอ้ยา ฮานา
นี่วินเทจเหมือนกัน
อ่า
พานาโซนิก
เออ อันนี้อะไรเนี่ยมิล่าเหรอมิน่าเหรอ
ตัวต่อมา ตัวนี้ก็วินเทจเบาะเป็นบุ๊กที่เบาะหนังบุ๊ก
อ๋อ
เบาะดี
เออ
เป็นแบบซ่อนสายอ๋อไม่ใช่ซ่อนสายเป็นแบบดิส
ตอนสาย เออ
เป็นดิสแล้วก็มีตะแกรงข้างหน้าด้วยอันนี้ก็เป็นพัน
อ๋อคันนี้ touring เลย
ทัวริงจ๋าเลย
เดี๋ยวภูเขาเอ้ยแปลกตาแปลกตานะแปลกหูแปลกตาดีรถพวกนี้
มันเป็นแนวสะสมอะแก
เอาเดี๋ยวพวกนี้ใช่ไหม
สะสมแล้วก็เป็นการแบบ ปั่นแบบเป็นกลุ่มเป็นก๊วนอ่ะ
ครับ
มันได้อารมณ์
อืมอืม
feeling นะครับแบบยุค
อืม
80 ยุค 90 อะไรเงี้ย
ครับครับ แล้วสุดท้ายก็ ลองมาเลือกดูจักรยานเนี่ยนะผมบอกว่าผมอยากให้ทุกคนอะลองมาที่ร้านมาเลือกดู ชอบคันไหนบางทีเราเห็นแบบในคลิปอะว่าเฮ้ยฉันชอบคันเนี้ยแต่มาเฮ้ยเจอคันที่ดีกว่าหรืออะไรกว่าหรือชอบแบบนี้เนาะที่นี่มันลองปั่นได้อะไรได้หมดเลยนะ
ครับ
ก็อย่าลืมเนาะพุทธมณฑลสาย6
สาย6แลนไว้นะครับผมก่อนที่มาก็โทรมาถามนิดนึงว่าแลนอยู่ร้านไหมหรืออะไรแต่ที่เนี่ยเปิดทุกวัน
อ่า ครับ
ไม่มีวันหยุดนะครับผม
ครับผม
ก็ปีนี้ก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะครับชอบสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้ขอให้สมดังปรารถนาร่ำรวยเงินทอง
ครับ
หน้าที่การงานนะครับก็จากใจช่อง Khaopun Story
ครับแล้วผมคลิปความเที่ยวดูครับผมครับ
ขอบคุณครับผม